จ๋าย ไททศมิตร โพสต์ระบายความรู้สึกถึงพี่ชายคนหนึ่ง วงดนตรีชื่อดัง ก่อนหน้านี้นักร้องหนุ่มมาดเท่ จ๋าย ไททศมิตร เพิ่งโดนทัวร์ลงจอดหลังเจ้าตัวแชร์โพสต์ ทิลลี่เบิร์ด ที่พูดเรื่องราวดราม่านักร้องหนุ่มเสียงดี แสตมป์ อภิวัชร์ ล่าสุดหนุ่มจ๋ายออกมาโพสต์ระบายความในใจถึงพี่ชายคนหนึ่งและวงดนตรีชื่อดังระบุว่า คุณทำลายโมเมนต์ที่ดีที่สุดของพี่ชายผม เขาสมควรมีความสุขที่สุดในชีวิต คุณทำลายชื่อเสียงของวงดนตรีวงหนึ่ง ที่เป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของน้องชายผม พ่อแม่มันก็ไม่เหลือแล้ว วงเป็นสิ่งเดียวที่มันเหลืออยู่ และผมเจ็บปวด ผมพยายามตลกแล้วนะ แต่เจ็บปวด งานนี้แฟนๆเข้าไปส่งกำลังใจให้หนุ่มจ๋ายกันเป็นจำนวนมากเลย